นี่คือเมนูต้มยำปลาทูค่ะ ใส่น้ำจักเคิ่งหม้อหน่อยนะคะ เปิดไฟให้แฮงค่ะ นี่ หม้อเพิ่นก็เลิศเลิศ ทุบฮากผักชีนะคะ เพื่อจะมีรสชาติหอมของน้ำแกงนะคะ เอาลงไปใส่ในหม้อค่ะ โอ้ย ยายประคองเติมน้ำจักหน่อยนะคะ ย้านบ่กลมกล่อมนะคะ เฮาก็สิหั่นขิง หั่นหัวสิงไคลงไปนะคะ นี่ค่ะ เพื่อจะให้รสชาติต้มยำอร่อยกลมกล่อมค่ะ ขิงหรือข่ายาย ข่า บ่แม่นขิงนะคะ ข่า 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 นี่นะคะ เอามาใส่ค่ะ นี่หม้อเดือดได้ที่เอามาลงไปนะคะ ให้มีรสชาติกลมกล่อมของน้ำซุปนะคะ นี่ แล้วก็ต่อด้วยใบมะกรูดค่ะ นี่เฮ็ดง่ายๆค่ะ อาหารเร่งด่วนทำเร็วรวดเร็วทันใจนะคะ แล้วก็จะหั่นมะเขือเทศเป็นชิ้นๆนะคะ เอาไว้ปิดท้ายค่ะ นี่หั่นใส่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่หอมเปรย์ลงไปค่ะ หั่นเป็นชิ้นหอมเปรย์นะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ เอาไว้ใส่ต้มยำค่ะ นี่หอมเปรย์นะคะ คุณพี่เพิ่นหั่นค่ะ นี่เอามาใส่ไว้ค่ะ รอหม้อเดือดทั้งพุ้นก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงค่ะ ใส่คนอร์ลงไปค่ะ นี่เพิ่มความกลมกล่อมให้กับต้มยำนะคะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ
ใส่เอาเนาะ
เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ หม้อเดือดแล้วนะคะ เฮาก็เอาปลาทูลงไปจ้า นี่ ปลาทูของเราซื้อมาจากแม่กลองเลย ป๊าด จะบอกว่าแบบเลิศมากเลยค่ะ ต้มยำปลาทูของเรานะคะ
ใส่บาตรเนาะ
นี่เอาไว้จะใส่บาตรพร้อมนะคะ ปลาทูของเราเป็นปลาทูนึ่งนะคะ บ่ได้ใส่ปลาทูสดนะคะมื้อนี้ รอหม้อเดือดจักหน่อยค่ะ รอปลาสุก เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงแล้วก็ใส่ผักปิดท้ายกัน ปรุงความนัวด้วยรสดีเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลังจากนั้นกะเอาบักเขือเคือลงไปค่ะ บักเขือเคือ แล้วก็ผักใบผักชีนะคะ แล้วก็หอมเปรย์ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จนะคะ เรียบร้อยค่ะ เฮาปรุงรสแบบนี้ จะบอกว่ารสชาติกลมกล่อมเป็นตาแซ่บคือหยังค่ะ นี่ คันผู้ใดมักความนัวก็ใส่บักนาวนะคะ หรือบางคนจะใส่บักขามก็ได้ค่ะ แล้วแต่ค่ะ อันนี้เฮาสิบีบบักนาวใส่ตอนเฮากินนะคะ โอเคค่ะ ต้มยำปลาทู แซ่บแซ่บค่ะ แนะนำเลยนะคะ เฮ็ดจั่งซี้ง่ายที่สุดละค่ะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ